วิธีที่คุณจะสามารถชักใยให้ตัวเองได้นะคะ จะรู้ได้ยังไงว่าเราเนี่ยกำลังตกเป็นเหยื่ออยู่นะคะ นั่นก็คือว่าคุณเนี่ยกำลังรู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณกำลังรู้สึกว่าคุณเนี่ยต้องใช้ชีวิตตามที่คนอื่นบอกนะ ต้องทำตามความคิดเห็นของคนอื่น หรือต้องทำตามสิ่งที่คนอื่นต้องการโดยที่ไม่สามารถควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองได้ ไม่สามารถคิดหรือทำตามเป้าหมายที่ตัวเองอยากเป็นได้นะคะ นั่นก็คือความไม่อิสระนะคะ การไม่อิสระเหล่านี้นะคะทำให้คุณเนี่ยตกเป็นเหยื่อของคนอื่นๆนะคะ ตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์ ไม่สามารถชักใยในชีวิตตัวเองได้สุดท้ายท้ายที่สุดแล้ว จะทำให้คุณรู้สึกไม่เติมเต็มในชีวิตตัวเองทำให้คุณรู้สึกไม่มีความสุข เป็นการยากมากที่จะทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งนะคะ ประสบความสำเร็จได้ง่ายๆ ถ้าคุณยังถูกชักใยด้วยคนอื่นด้วยความคิดของคนอื่น บางคนทำสิ่งอื่นไม่ได้เลยเนาะ เพราะว่าต้องทำตามคนอื่นไม่งั้นจะโดนข้อหาเหมือนที่ครูเกรซได้บอกไปว่าโดนข้อหาอย่างเช่นว่าอกตัญญูอย่างเช่นว่าเห็นแก่ตัว เพราะไม่ทำตามคนอื่นใช่ไหม ดังนั้นคุณไม่ควรใช้ชีวิตแบบนี้เลยนะคะ เพราะจะทำให้ชีวิตทั้งชีวิตของคุณจมกับความทุกข์อยู่แบบนั้นนะคะ รู้สึกไม่เติมเต็มตัวเองและประสบความสำเร็จได้ยากมากนะคะ ดังนั้นวันนี้ครูเกรซมีวิธีนะคะ ที่จะมาทำให้ชีวิตของคุณสามารถชักใยชีวิตตัวเองได้ เหตุผลที่คุณควรจะเป็นตัวของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ชักใยให้ตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็เพราะว่าไม่คุณมีความสุขนั่นแหละนะคะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเนี่ยมีความสุขได้นะคะ ด้วยตัวคุณเองนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเติมเต็มและมีความสุขได้คุณก็จะสามารถทำให้คนอื่นมีความสุขได้ คุณจะสามารถแบ่งปันความสุขให้คนอื่นได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เมื่อคุณรักตัวเอง คุณก็จะรักคนอื่นได้ง่ายมากๆนะคะ ทีนี้เนี่ยบางคนนะคะทำตามคนอื่นตลอดเวลาเลย จนกระทั่งว่าไม่มั่นใจในตัวเองและกลับกลายเป็นว่ามาทุบตีตัวเองซะอีกนะคะ ว่าตัวเองไม่ดีพอ ดังนั้นคุณจะไม่สามารถส่งความรักให้คนอื่นได้เลยในเมื่อคุณยังรักตัวเองไม่ได้นั่นเอง และหน้าที่สำคัญของคุณนะคะ ก็คือว่าคุณจำเป็นที่จะต้องหาวิธี เพื่อที่จะไฟท์เพื่ออิสรภาพของตัวเองต่อสู้เพื่ออิสรภาพของตัวเองนะคะ เพราะว่าในโลกใบนี้ไม่มีใครสามารถมอบอิสรภาพให้คุณได้ง่ายๆ นอกจากคุณจะสู้เพื่ออิสรภาพของตัวเอง และคุณคู่ควรที่จะมีความสุข ในแบบของคุณนะคะ คุณคุณเนี่ยคู่ควรที่จะมีความสุข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่มีใครที่มีสิทธิ์มาก้าวก่ายในความสุขของคุณ ไม่ว่าจะเป็นใครความสัมพันธ์แบบใดกับคุณก็ตามนะคะ และคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปก้าวก่ายความสุขของคนอื่นด้วยเช่นกัน ดังนั้นจงโฟกัสที่ตัวคุณเองและทำให้ตัวเองมีสุข วันนี้ครูเกรซมีสองข้อนะคะ แนะนำคุณเพื่อให้คุณเข้มแข็งแข็งแกร่งขึ้นมาและชักใยให้ตัวเองค่ะข้อแรกนะคะ คุณจะต้องรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองนะคะ ไม่ว่าสถานะตอนนี้คุณจะเป็นแบบไหนนะคะ อย่าลดทอนคุณค่าตัวเองเด็ดขาดนะคะ บางคนเกิดมาจนเกิดมาในครอบครัวข้าราชการเกิดมาในครอบครัว ทำมาหากิน รับจ้างเกิดมาในครอบครัวชาวสวนชาวไร่ชาวนาเกิดมาในครอบครัวคนชนชั้นธรรมดาที่อาจจะไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวยมาก่อนนะคะแต่ไม่ต้องทุบตีตัวเองนะคะเพราะคุณสามารถลิขิตชีวิตตัวเองได้คุณสามารถที่จะมีคุณค่าในทุกจุดที่คุณอยู่หากคุณรู้ว่าภายในของคุณต้องการเป็นอะไรและทำอะไรให้กับสังคมนี้ได้บ้างวิธีการก็คือใครกำลังทุบตีตัวเองอยู่มีวิธีการก็คือพูดสิ่งดีกับตัวเองและพูดเสมอว่าฉันเป็นคนมีคุณค่าทุกคนเป็นคนมีคุณค่าเท่าเทียมกันหมดนะคะไม่มีใครด้อยกว่าใครไม่มีใครเหนือกว่าใครทั้งนั้นในโลกใบนี้ทุกคนมีจิตวิญญาณเป็นของตัวเองและมีคุณค่าในตัวของเขาเองทั้งนั้นดังนั้นข้อแรกนะคะขอให้คุณรู้ว่าคุณเป็นคนมีคุณค่ามากๆเลยและคุณสามารถเพิ่มความมั่นใจในเรื่องคุณค่าในตัวเองได้นะคะจากเรื่องง่ายๆใกล้ตัวคือการลุกขึ้นมาทำให้ตัวเองเนี่ย รู้สึกดีกับตัวเองนะคะอย่างเช่น ครูเกรซมีคอร์สแต่งหน้าทำผมปรับบุคลิกภาพนะคะทุกคนที่มาเรียนเรื่องง่ายๆแค่นี้แหละค่ะ ที่ทำให้ทุกคนที่มาเรียนกับครูเกรซนะคะรู้สึกมีคุณค่าภาคภูมิใจในตัวเองขึ้นมามี self-esteem ก่อน self-confidence อีกนะคะดังนั้นนะคะใครกำลังทุบตีตัวเองปล่อยปละละเลยตัวเองไม่ดูแลตัวเองนะคะลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวไปหน้ากระจกทำตัวเองให้สวยให้หล่อนะคะแต่งตัวดีๆในทุกวันนะคะแค่นี้คุณก็จะมีพลังงานขึ้นมาแล้วแล้วก็พูดสิ่งดีๆกับตัวเองด้วยนะคะคุณจะต้องมีประสิทธิผลในสิ่งที่คุณต้องการแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยต้องการทำอะไรให้สำเร็จนะคะหรือว่าคุณจะต้องการติดต่ออะไรก็ตามนะคะคุณจะต้องได้ตามเป้าหมายของคุณเท่านั้นนะคะในโลกใบนี้นะคะมีความวินอยู่ในโลกใบนี้นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องทำโอนอ่อนผ่อนปรนตามคนอื่นสมมติคุณไปติดต่อข้าราชการสักที่หนึ่งแล้ววันนี้คุณจะต้องทำเอกสารให้สำเร็จแต่ เจ้าหน้าที่มาเทรนคุณว่า วันนี้ไม่ได้ต้องมาพรุ่งนี้นะวันนี้ไม่ได้เอกสารตรงนี้ไม่ครบทำไม่ได้ แต่คุณเสียเวลาออกจากบ้านมาแล้วคุณจำเป็นที่จะต้องทำให้สำเร็จในวันนี้หรือคุณมาจากกรุงเทพต้องไปต่างจังหวัดต้องไปดิว แล้ววันนี้ออกมาแล้วมันต้องทำให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างมันต่อรองได้นะคะต่อรองต้องได้นะคะถ้าคุณต่อรองแล้วมันต้องได้คุณจะต้องมีเป็นคนที่มีประสิทธิผลในสิ่งที่คุณต้องการแบบนี้นะคะคือต่อรองเขาสักนิดหนึ่งอะไรก็ตามที่มนุษย์กำหนดแปลว่าเราต้องต่อรองได้สักนิดหนึ่งเห็นไหมไม่งั้นเราก็จะเสียเวลาเปล่าไม่งั้นคนอื่นก็จะเทรนให้คุณเนี่ยต้องกลับไปมือเปล่าต้องมันไม่ไม่สำเร็จในสิ่งที่คุณคิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย แบบเนี้ยมันทำให้คุณตกเป็นเหยื่อของคนอื่นคนอื่นมาชักใยอยู่เบื้องหลังคุณคุณจะทำอะไรก็ตามไม่สำเร็จเลยนะคะไม่ว่าคุณต้องการอะไร ก็ให้ปักธงก่อนล่วงหน้าว่ามันต้องได้มันต้องสำเร็จนะคะแล้วก็มันมีหลายวิธีการที่จะให้เราเนี่ยดำเนินไปนะคะโดยที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เดือดร้อนคนอื่นและเราสำเร็จด้วยเห็นไหมคะทีนี้ขอให้เข้าใจว่ามีเพียงกฎจักรวาลกฎสัจธรรมหลักสัจธรรมของโลกนี้เท่านั้นนะคะที่แน่นอนมั่นคงและเปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่อะไรก็ตามที่มนุษย์เป็นคนกำหนดคุณสามารถเปลี่ยนแปลงและต่อรองได้หมดเลยดังนั้นอย่าลืมรักษาพิทักษ์สิทธิ์ของตัวเองนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามต้องเป็นคนมีประสิทธิผลเดี๋ยวนั้นและได้เป้าหมายของคุณภายในวันนั้นๆด้วยนี่ก็เป็นวิธีการชักใยให้ตัวเองโดยที่คุณจะไม่ตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์และผู้คนอื่นๆด้วยค่ะ ใครอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ละเอียดมากขึ้นนะคะครูเกรซมีอีบุ๊กเล่มหนึ่งนะคะที่ครูเกรซเป็นคนเขียนนะคะได้แรงบันดาลใจจากหนังสือหลายๆเล่มจากอาจารย์หลายๆคนเลยนะคะชื่อว่าอย่าตกเป็นเหยื่อนะคะคุณสามารถที่จะสั่งซื้อผ่าน inbox ของครูเกรซได้เลยค่ะ